สวัสดีครับ ในที่สุดหลังจากผ่านไปเกือบ 2 เดือน แถมโดนทวงเกือบแทบทุกคลิป แอดคิดว่าได้เวลาแล้วล่ะครับ ที่จะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวเจาะลึกฮอร์ครักซ์ชิ้นที่ 3 ของลอร์ดโวลเดอมอร์นั่นก็คือล็อกเก็ตของซัลลาซาร์ สลิธีริน แต่ต้องบอกก่อนว่าล็อกเก็ตเป็นฮอร์ครักซ์ที่ถูกเปลี่ยนมืออยู่หลายครั้ง และมีเรื่องราวที่ซับซ้อนกว่าชิ้นอื่นๆ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปดูอยากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้แอดในการทำคลิปต่อๆไป ล็อกเก็ตของซัลลาซาร์ สลิธีริน มันคือเครื่องประดับที่มีประวัติศาสตร์นานนับพันปี ที่ถูกสร้างขึ้นโดยพ่อมดเลือดบริสุทธิ์ซัลลาซาร์ สลิธีริน หนึ่งในสี่ผู้ก่อตั้งโรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มดและเวทมนต์ศาสตร์ฮอกวอตส์ ล็อกเก็ตทำมาจากทองคำ มีพลอยสีเขียวแวววาวประดับคดเคี้ยวเป็นรูปตัวอักษร S ที่ย่อมาจากชื่อของเขา และตัว S ก็ยังดูคล้ายกับงูอีกด้วย เมื่อซัลลาซาร์ สลิธีรินออกจากฮอกวอตส์ไป เขาก็เอาล็อกเก็ตติดตัวไปด้วยทุกหนทุกแห่ง และเมื่อถึงจุดหนึ่งที่ซัลลาซาร์เสียชีวิต ล็อกเก็ตก็กลายเป็นมรดกตกทอดภายในตระกูลเลือดบริสุทธิ์ของเขา เปลี่ยนมือการเป็นเจ้าของมาเรื่อยๆ จนมาถึงตระกูลกอน และท้ายที่สุดก็ตกมาอยู่ในมือของทอมริดเดิล กอนส่งเสียงร้องโหยหวนอย่างเดือดดาล เขาวิ่งตรงไปที่ลูกสาว มือของเขาคว้าไปที่ลำคอของเธอ เขาลากลูกสาวตรงมาทางออกเดน โดยดึงสร้อยทองคำที่อยู่รอบคอเธอ เขาตะโกนก้องใส่ออกเดน เขย่าล็อกเก็ตทองค่อนข้างหนักให้ดู ในขณะที่เมโลเพสำลักและอ้าปากพยายามหายใจ เห็นนี่ไหม ของสลิธีริน ซัลลาซาร์ สลิธีริน เราเป็นทายาทของเขารุ่นสุดท้ายที่มีชีวิตอยู่ มาวาโลกอนพูด เจ้าชายเลือดผสม บทที่ 10 ตระกูลกอน เชื่อกันว่าล็อกเก็ตถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในการก่อตั้งบ้านสลิธีรินของซัลลาซาร์ และเขาก็ได้ร่ายเวทมนต์ลงไปที่ล็อกเก็ตเพื่อให้มีเพียงพาเซลเมาส์หรือผู้ที่พูดภาษาพาเซลได้เท่านั้นที่จะสามารถเปิดมันได้ พลังอำนาจของล็อกเก็ตหลังจากที่มันถูกเปลี่ยนเป็นฮอร์ครักซ์นอกจากก่อนหน้านั้นที่มันรับรู้ถึงภาษาพาเซล โวลเดอมอร์ก็ได้เพิ่มพลังด้านมืดให้กับล็อกเก็ตมากมายครับ ที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือ ชิ้นส่วนวิญญาณของโวลเดอมอร์ภายในนั้น ดูเหมือนจะส่งผลกระทบในทางลบ ต่อผู้ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง รวมถึงผู้ที่สวมใส่มัน แฮร์รี่ เฮอร์ไมโอนี่และรอน ทั้ง3คนสวมใส่มัน มันทำให้พวกเขารู้สึกหงุดหงิด และโกรธอยู่ตลอดเวลา และยังทำให้พวกเขาไม่สามารถคิดถึงความสุขได้มากพอที่จะเสกคาถาผู้พิทักษ์ แต่อย่างไรก็ตาม คนที่มีจิตใจมุ่งร้ายอย่างโดโลเรส อัมบริดจ์เธอหลงไหลล็อกเก็ตมากกว่าที่จะเกลียดชังมัน มันจึงไม่ได้ส่งผลกระทบในทางลบเวลาที่เธอสวมใส่ นอกจากนั้นล็อกเก็ตยังมีเวทมนต์ป้องกันตัวเอง เมื่อรอนพยายามทำลายมันด้วยดาบของกริฟฟินดอร์ มันจะสร้างภาพนิมิตเพื่อแสดงให้เขาเห็นถึงความกลัว และความไม่มั่นคงภายในจิตใจที่ลึกที่สุดของเขา บางครั้งมันก็จะร้อนจัด อย่างเช่นตอนที่แฮร์รี่สวมมันไว้ใกล้กับนากินี ซึ่งเป็นฮอร์ครักซ์ที่เชื่อมโยงอีกชิ้นหนึ่ง และมันยังเคยพยายามบีบรัดคอแฮร์รี่ ต่อต้านไม่ให้เขาหยิบดาบของกริฟฟินดอร์จากก้นบ่อน้ำ เพราะมันรู้และสัมผัสได้ว่าเขาพยายามจะใช้ดาบเพื่อทำลายมัน ล็อกเก็ตยังเชื่อมโยงกับแฮร์รี่โดยเฉพาะ มีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้นที่สัมผัสถึงบางสิ่งบางอย่างภายในล็อกเก็ต แต่นายรู้สึกมันได้ใช่ไหม รอนถามเสียงแผ่ว เขาส่งฮอร์ครักซ์ให้แฮร์รี่ หลังจากนั้นสัก1 หรือ 2 นาที แฮร์รี่คิดว่าเขารู้ว่ารอนหมายความว่าอะไร สิ่งที่เขารู้สึกนั่นคืออะไรนะ เลือดของเขาเองที่เต้นตุบๆอยู่ในเส้นเลือด หรืออะไรบางอย่างที่เต้นอยู่ในล็อกเก็ต เหมือนหัวใจโลหะดวงจิ๋ว เครื่องรางยมทูต บทที่ 14 หัวขโมย
It's here.
Mother to Maisie, Ellie, and Alfred. Wife to Reginald.
ประวัติศาสตร์และการเดินทางของล็อกเก็ตของซัลลาซาร์ สลิธีริน มรดกและการส่งต่อ หลังจากที่ซัลลาซาร์ สลิธีรินสร้างล็อกเก็ตขึ้นมา เขาก็ได้ร่ายมนต์เพื่อให้มีเพียงพาเซลเมาส์เท่านั้นที่สามารถเปิดมันได้ และเมื่อสลิธีรินออกจากฮอกวอตส์ไป เขาก็เอาล็อกเก็ตติดตัวไปด้วย เมื่อกาลเวลาผ่านไป หลังจากที่สลิธีรินเสียชีวิต ล็อกเก็ตก็ถูกส่งต่อให้กับทายาท มันถูกเปลี่ยนมือภายในตระกูลเลือดบริสุทธิ์รุ่นแล้วรุ่นเล่า จนในที่สุดก็ตกมาอยู่ในมือของมาวโลกอน ซึ่งอาศัยอยู่ในแถบหมู่บ้านลิตเติ้ลแฮงเกอร์ตัน ในขณะที่มาวโลครอบครองแหวนของเพเวเรล เขาก็อนุญาตให้เมโรเพ ลูกสาวที่เขาชิงชัง สวมล็อกเก็ตไว้รอบคอของเธอ หลังจากที่มาวโลและมอร์ฟินลูกชายของเขาถูกคุมขังที่อัสคาบัน เมโรเพรู้สึกถึงอิสรภาพในชีวิตเป็นครั้งแรก เธอตัดสินใจหลบหนีออกจากบ้านพร้อมกับล็อกเก็ต และเดินทางไปยังลอนดอนพร้อมกับทอมริดเดิลซีเนียร์ชายหนุ่มที่เธอหลงรัก เขาเป็นมักเกิลหนุ่มรูปงามแสนร่ำรวย เมโรเพใช้เวทมนต์ของยาเสน่ห์ล่อลวงเขาจนทั้งคู่ได้แต่งงานกัน แต่หลังจากนั้นไม่กี่เดือน เมโรเพตัดสินใจหยุดใช้ยาเสน่ห์ เธอคิดว่าการตั้งท้องของเธอจะทำให้สามีมักเกิลอยู่กับเธอต่อไป แต่แล้วเธอก็คิดผิด หลังจากยาเสน่ห์หมดฤทธิ์ ทอมริดเดิลซีเนียร์ก็ทอดทิ้งเธอในทันที ในปี 1926 เมโรเพแบกท้องโยไปที่ร้านบอลเจนและเบิร์ก เธอเอาล็อกเก็ต สมบัติชิ้นเดียวที่เธอมีไปขายให้กับแคแร็กเทคัสเบิร์ก เพื่อเอาเงินมาประทังชีวิต เมื่อเบิร์กเห็นล็อกเก็ต เขาก็รู้ทันทีว่านี่คือวัตถุหายากของจริง แต่เขาก็เอาเปรียบเธอด้วยการให้ค่าราคามันเพียงแค่ 10 เกเลียน ล็อกเก็ตนั่นประเมินค่ามีได้เชียวนะ แม่สาวคนนั้นดูเหมือนจะไม่รู้เลยว่ามันมีค่าขนาดไหน หล่อนดีใจที่ได้เงิน10 เกเลียนสำหรับล็อกเก็ตนั่น เป็นการตกลงซื้อขายที่ได้เปรียบที่สุดเท่าที่เราเคยทำมา เจ้าชายเลือดผสม บทที่ 13 ริดเดิลผู้ลึกลับ ต่อมาเฮปซิบาสมิธแม่มดนักสะสมผู้คลั่งไคล้วัตถุเวทมนต์ลึกลับ เธอยอมจ่ายเงินจำนวนมากมายมหาศาลให้กับแคเร็กเทคัสเบิร์กเพื่อจะได้ครอบครองและเป็นเจ้าของล็อกเก็ตของสลิธีริน หลายปีต่อมา ทอมริดเดิลเรียนจบจากฮอกวอตส์เขาได้มาทำงานเป็นลูกจ้างที่ร้านบอลเจนและเบิร์กและได้รับหน้าที่เข้ามาติดต่อเจรจากับเฮปซิบาสมิธด้วยใบหน้าที่หล่อเหลาและทักษะในการหว่านล้อมด้วยคำพูดของทอมริดเดิลเฮปซิบาสมิธได้นำเอาล็อกเก็ตของสลิธีรินวัตถุล้ำค่าที่สุดของเธอมาอวดให้กับทอมริดเดิลและเธอก็เล่าถึงที่มาที่ไปกว่าที่เธอจะได้มาครอบครอง ท้ายที่สุดทอมริดเดิลก็รู้ได้ในทันทีว่าหญิงสาวท้องโยนน่าสงสารคนที่ขายล็อกเก็ตให้กับเบิร์กก็คือเมโรเพกอนแม่ของเขาเอง อีก2 วันต่อมาเฮปซิบาสมิธถูกพบว่าเสียชีวิต และโฮกี้เอลฟ์ประจำบ้านของเธอยอมรับว่าได้วางยาพิษเจ้านายโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่แท้ที่จริงแล้วทอมริดเดิลนั่นเองที่เป็นคนลงมือสังหารเฮปซิบาสมิธฝังความทรงจำเท็จให้กับเอลฟ์ประจำบ้าน และขโมยล็อกเก็ตของสลิธีรินกับถ้วยของเฮลกาฮัฟเฟอร์พัฟไป เปลี่ยนล็อกเก็ตเป็นฮอร์ครักซ์10 ปีต่อมาทอมริดเดิลที่ตอนนี้ได้กลายเป็นลอร์ดโวลเดอมอร์แล้ว เขาลงมือสังหารมักเกิลจรจัดคนหนึ่งเพื่อเปลี่ยนล็อกเก็ตให้กลายเป็นฮอร์ครักซ์ชิ้นที่ 3 จากนั้นเขาก็เอามันไปซ่อนไว้ที่ถ้ำริมทะเลแสนห่างไกล และเพิ่มเวทมนต์ป้องกันที่แน่นหนาและซับซ้อน แต่แล้วเขาก็เสียฮอร์ครักซ์ชิ้นนั้นไปอย่างไม่รู้ตัว โดยฝีมือของผู้เสพความตาย ลูกสมุนแปรพักตร์ของเขา นั่นก็คือเรกูลัส อาร์คทูรัสแบล็กน้องชายของซีเรียสแบล็กสับเปลี่ยนฮอร์ครักซ์ถึงจอมมารข้ารู้ว่าข้าคงตายไปนานแล้ว ก่อนที่ท่านจะอ่านจดหมายนี้ แต่อยากให้ท่านรู้ว่าข้าเองคือผู้ค้นพบความลับของท่าน ข้าได้ขโมยฮอร์ครักซ์ที่แท้จริงไปแล้ว และตั้งใจจะทำลายทันทีที่ทำได้ ข้าเผชิญหน้ากับความตาย ด้วยหวังว่าเมื่อท่านพบกับคู่ต่อสู้ที่เสมอกัน ท่านจะเป็นมนุษย์ธรรมดาที่ตายได้อีกครั้งหนึ่ง รออบอ
Regulus Arcturus Black.
RAB.
ในปี 1970 โวลเดอมอร์เลือกใช้ครีเชอร์ เอลฟ์ประจำบ้านของตระกูลแบล็ก เขาพามันไปที่ถ้ำเพื่อทดสอบเวทมนต์ป้องกันล็อกเก็ต รวมถึงให้มันดื่มน้ำยาแห่งความสิ้นหวัง จากนั้นเขาก็ทิ้งครีเชอร์ไว้ที่ถ้ำปล่อยให้มันตายอยู่ในนั้น แต่ถึงอย่างนั้นเขากลับมองข้ามเวทมนต์ประจำตัวของเอลฟ์ประจำบ้านไป ครีเชอร์หายตัวออกจากถ้ำกลับมาหาเรกูลัสแบล็กนายของมันอย่างง่ายดาย เรกูลัสแบล็กที่ตอนนี้ได้แปรพักตร์แล้ว เขาสั่งให้ครีเชอร์พาเขาไปยังถ้ำเพื่อทำการสับเปลี่ยนล็อกเก็ต เรกูลัสแบล็กดื่มน้ำยาแห่งความสิ้นหวังจนหมด เอาล็อกเก็ตปลอมเปลี่ยนกับของจริง และมอบให้กับครีเชอร์ เขาสั่งให้มันเก็บไว้ แล้วหาวิธีทำลายมัน นายน้อยเรกูลัสเอาล็อกเก็ตออกมาจากกระเป๋าเหมือนอันที่จอมมารมี เขาบอกครีเชอร์ให้รับไว้ แล้วเมื่ออ่างว่างเปล่าให้เปลี่ยนล็อกเก็ต แล้วเขาสั่งให้ครีเชอร์ไปโดยไม่มีเขา เขาบอกครีเชอร์ให้กลับบ้าน และไม่ให้บอกนายหญิงเด็ดขาดว่าเขาทำอะไรลงไป แต่ให้ทำลายล็อกเก็ตอันแรก เสร็จแล้วเขาดื่มน้ำยาทั้งหมดเลย แล้วครีเชอร์เปลี่ยนล็อกเก็ต แล้วดูนายน้อยเรกูลัสถูกลากไปใต้น้ำ ครีเชอร์พูดพร้อมกับเสียงสะอื้น เครื่องรางยมทูต บทที่ 10 เรื่องเล่าของครีเชอร์
Before Master Regulus died, he ordered Kreacher to destroy it, but no matter how hard Kreacher tried, he could not do it.
ครีเชอร์เอาล็อกเก็ตของจริงกลับมาที่บ้านเลขที่ 12 กลิโมเพลส มันพยายามทุกวิถีทางที่จะทำลายล็อกเก็ต มันรู้ว่าวิธีที่จะทำลายก็คือการเปิดมันออก แต่ทำยังไงมันก็เปิดล็อกเก็ตไม่ออก ครีเชอร์ก็เลยเอาล็อกเก็ตไปซ่อนไว้ในตู้ที่เขานอน พร้อมกับมรดกตกทอดของตระกูลแบล็กชิ้นอื่นๆ หัวขโมยและโดโลเรส อัมบริด ครีเชอร์เล่าเรื่องเศร้าของเรกูลัสแบล็กกับการสับเปลี่ยนล็อกเก็ตให้กับพวกแฮร์รี่ฟังทั้งหมด จนได้รู้ว่าบันดังกัสเฟรเชอร์ได้เข้ามาค้นบ้านของซีเรียสและขโมยล็อกเก็ตไป แฮร์รี่สั่งให้ครีเชอร์ออกตามหามันดังกัส เมื่อได้ตัวเข้ามาเขาก็ยอมรับว่าขโมยไปจริง และตอนนี้ล็อกเก็ตก็ตกไปอยู่ในมือของโดโลเรส อัมบริด จากนั้นแฮร์รี่ เฮอร์ไมโอนี่และรอน ทั้งสามใช้น้ำยาสับพรสและผ้าคลุมล่องหน ปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ในกระทรวงเวทมนต์ พวกเขาบุกเข้าไปในกระทรวงและเข้าไปช่วงชิงล็อกเก็ตจากคอของโดโลเรส อัมบริดภายในห้องพิจารณาคดี อ๋อใช่ เป็นของเก่าประจำตระกูลน่ะ อัมบริดพูดพลางตบล็อกเก็ตที่นอนอยู่บนอกใหญ่ของตัวเองเบาๆ ตัว S ย่อมาจากเซลวิน ฉันเป็นญาติกับพวกตระกูลเซลวิน อันที่จริงตระกูลเลือดบริสุทธิ์ไม่กี่ตระกูลหรอกที่ฉันไม่ได้เกี่ยวดองด้วย น่าสงสารนะ คำพูดโป้ปดของอัมบริดนี่เองที่ทำให้แฮร์รี่เลือดเดือดพล่านขึ้นมาถึงสมอง เขาลืมเรื่องการระวังตัวไปหมดสิ้น ล็อกเก็ตที่เธอยึดเป็นสินบนจากหัวขโมยกระจอกกระจอก ถูกนำมาใช้หนุนในฐานะเลือดบริสุทธิ์ของตัวเองให้สูงขึ้น เขายกไม้กายสิทธิ์ขึ้น ไม่ห่วงจะซ่อนมันไว้ใต้ผ้าคลุมล่องหนอีกแล้ว แล้วเขาก็พูดว่า Stupefy ลำแสงสีแดงสว่างวาบ อัมบริดล้มขมำหน้าผากกระแทกกับขอบลูกกรง เครื่องรางยมทูต บทที่ 13 คณะกรรมาธิการลงทะเบียนผู้ที่เกิดจากมักเกิล การทำลายฮอร์ครักซ์โดยรอน วีสลีย์ ในระหว่างที่พยายามหาวิธีทำลายล็อกเก็ต ทั้งสามคนผลัดกันสวมมันตอนที่หลบหนีอยู่ในป่า แน่นอนว่าอำนาจของมันทำให้ทั้งสามคนหงุดหงิดและโมโหร้าย ซึ่งในขณะที่แฮร์รี่กับเฮอร์ไมโอนี่ยืนหยัดต่อสู้พลังด้านลบของล็อกเก็ตได้เป็นอย่างดี แต่รอนกลับเป็นคนเดียวที่อ่อนไหวต่อพลังของมัน และเมื่อถึงจุดหนึ่งรอนก็ทนไม่ไหว เขาก็เลยตัดสินใจจากทั้งสองคนไป หลายสัปดาห์ต่อจากนั้นตอนที่แฮร์รี่กับเฮอร์ไมโอนี่ตั้งเต็นท์อยู่ที่ป่าดีนแฮร์รี่เห็นกวางตัวเมียซึ่งเป็นผู้พิทักษ์ของสเนปกวางตัวดังกล่าวได้นำทางพาแฮร์รี่ไปพบกับดาบของกริฟฟินดอร์ที่นอนรอเขาอยู่ก้นบ่อน้ำแสนเย็นยะเยือกแฮร์รี่ถอดเสื้อผ้าและลงไปในบ่อน้ำแต่แล้วล็อกเก็ตก็พยายามต่อต้านและบีบรัดคอแฮร์รี่รอนใช้ดีลูมิเนเตอร์กลับมาช่วยแฮร์รี่ไว้ได้ทันและแฮร์รี่ก็ตัดสินใจว่ารอนจะต้องเป็นคนทำลายล็อกเก็ตโดยใช้ดาบของกริฟฟินดอร์เมื่อแฮร์รี่พูดคำว่าเปิดเป็นภาษาพาเซลล็อกเก็ตก็เปิดออกภายในนั้นมีดวงตาคล้ายกับตาของทอมริดเดิลที่กำลังเปลี่ยนเป็นดวงตาสีแดงและมีรูม่านตาเป็นขีดตั้งจากนั้นล็อกเก็ตก็เริ่มทรมานรอนทางจิตใจด้วยการสร้างภาพนิมิตและความกลัวที่อยู่ภายในใจลึกที่สุดของรอนแต่ท้ายที่สุดครับเขาก็ผ่านบททดสอบนั้นมาได้และทำลายฮอร์ครักซ์ได้สำเร็จ ดาบเป็นประกายวาบทิ่มลงไปแฮร์รี่เหวี่ยงตัวหลบให้พ้นทางมีเสียงโลหะดังแคล้งแล้วก็เสียงกรีดร้องโหยหวนแฮร์รี่หมุนตัวกลับมาไม้กายสิทธิ์อยู่ในท่าเตรียมพร้อมแต่ไม่มีอะไรให้ต้องต่อสู้ร่างที่โหดร้ายของเขากับเฮอร์ไมโอนี่หายไปแล้วเหลือแต่รอนที่ยืนอยู่ตรงนั้นเขาถือดาบไว้หลวมๆอยู่ในมือก้มลงมองซากล็อกเก็ตที่แตกกระจายบนแผ่นหินเครื่องรางยมทูตบทที่ 19 กวางสาวสีเงิน แฮร์รี่กับรอนกลับมาหาเฮอร์ไมโอนี่และพยายามอธิบายถึงการทำลายฮอร์ครักซ์และภาพสุดท้ายของล็อกเก็ตที่ถูกทำลายก็คือตอนที่เฮอร์ไมโอนี่จับมันยัดใส่กระเป๋าลูกปัดใบจิ๋วของเธอ เมื่อโวลเดอมอร์ล่วงรู้หลังจากที่แฮร์รี่บุกเข้าไปที่กริงกอตส์และขโมยถ้วยของเฮลกาฮัฟเฟิลพัฟไปได้สำเร็จโวลเดอมอร์ก็ได้รู้ว่าแฮร์รี่กำลังตามล่าฮอร์ครักซ์เขาตัดสินใจกลับไปที่ที่เขาซ่อนวิญญาณแต่ละส่วนไว้เพื่อตรวจดูว่าพวกมันยังปลอดภัยดีอยู่หรือไม่และจะเพิ่มการป้องกันเป็น2เท่าโวลเดอมอร์ไปที่ถ้ำริมทะเลเพื่อตรวจดูล็อกเก็ตเป็นที่สุดท้ายเพราะหลงคิดว่าล็อกเก็ตน่าจะปลอดภัยที่สุดแต่แล้วเขาก็ได้รู้ว่าล็อกเก็ตหรือฮอร์ครักซ์ได้หายไปและถูกทำลายไปเรียบร้อยแล้วโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ ข้อสังเกตในหนังสือล็อกเก็ตของซัลลาซาร์ สลิธีรินถูกอธิบายว่าเป็นล็อกเก็ตรูปไข่ขนาดใหญ่ที่ทำด้วยทองคำหนักๆโดยมีอัญมณีสีเขียวคดเคี้ยวเป็นรูปตัว S แต่ในภาพยนตร์ล็อกเก็ตเป็นล็อกเก็ตเงินทรงแปดเหลี่ยมที่มีขนาดค่อนข้างเล็กโดยด้านหน้ามีกระจกครอบบนทองคำและมีตัวอักษร S สลักอยู่ในนั้นด้วยอัญมณีสีเขียว ล็อกเก็ตเป็นฮอร์ครักซ์เพียงชิ้นเดียวที่ถูกทำลายนอกปราสาทฮอกวอตส์ส่วนฮอร์ครักซ์ชิ้นอื่นๆถูกทำลายที่ฮอกวอตส์หรือในบริเวณนั้นแทบจะทั้งหมดบันทึกของทอมริดเดิลและถ้วยของเฮลกาฮัฟเฟิลพัฟถูกทำลายในห้องแห่งความลับแหวนถูกทำลายในห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่ รัดเกล้าถูกทำลายในห้องต้องประสงค์ นากินีถูกทำลายที่โถงทางเข้า ชิ้นส่วนวิญญาณของโวลเดอมอร์ที่อยู่ภายในแฮร์รี่ถูกทำลายนอกปราสาทในป่าต้องห้าม และแม้กระทั่งตัวของโวลเดอมอร์เองก็ถูกทำลายในห้องโถงใหญ่ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของล็อกเก็ตของซัลลาซาร์ สลิธีริน ฮอร์ครักซ์ชิ้นที่ 3 ของลอร์ดโวลเดอมอร์ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับโลกเวทมนต์สำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้ว แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ